ขอซิมแหน่เด้อจ้าจักตอนหนึ่ง
เอาห่อเลยเอาห่อเลย
เอาห่อเอาห่อเลยเอาเนื้อห่อตับได้บ่
ใช่
ตับเพิ่นก็ให้มาแบบ
อืมดูดีเนื้อไหม
สวยมากเนาะ
โอ้ยอ่อนค่ะ
งามแฮง
เนื้อห่อตับถ้าซิมมันก็ต้องซิมแบบจั่งซี้ตัวเนาะมันจั่งสิ
ซูชิอีสานจ้ะ
โอ
สุดยอด้
ย
อืม
เนี่ย
อำลำ
อืม
แบบว่า ตำข้าวคั่วเฮ็ดซอยจุสู่น้องกินก่อนจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องจ้าตำได้เนื้อก้อนบักใหญ่หนึ่งมากค่ะเนื้อสันนะคะพี่น้องคะเบิ่งอุ้ยอันนี้ก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเสียใจกับคุณบิ๊กนำเด้อค่ะแล้วบ่ได้กินนำค่ะวันนี้สิจัดกับน้องสองคนเบิ่งตับกับตอนไงค่ะ
ตับ
เบิ่ง โอ้ย แต่มาลาบมาก่อยดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดวิธีเฮ็ดแจ่วขมนะคะให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดคลิปได้ก็ถามว่าเฮ็ดแจ่วจังใดเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปตำข้าวคั่วกันจ้า ข้าวคั่วกับคั่วใหม่ๆค่ะพี่น้อง
แม่คะ
ขา เนื้อเต้นเลยเนื้อเต้นเลย หอมห่วยๆข้าวคั่วใหม่
นี่ผักเยอะมันจะได้กินนะ
ผัก น้องอ้อนชอบกินมะระขี้นก
ยืก็ยังถือมีดเป็นตะยานนะ
เอาอยู่ในถ้วยนะคะพี่น้องคะกะสิเป็นเพียต้มสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเพียต้มสุกแล้วค่ะตามกะสิ เอาข้าวคั่วลงไปใส่ค่ะพี่น้องคะ ความตัวความเหนียวนี่ใส่ตามต้องการได้จ้ะพี่น้องจ้ะ
มักตัวก็ใส่หลาย
แมนอันนี้ถ้าตัวนี่เกิดจากข้าวคั่วหลายเด้อค่ะเด้อ บักพริก
ยังบ่ได้เลย
พริกป่นใส่เท่านี้พอเพราะเราจะกัด บักพริกโดดลงไปอยู่ค่ะ อันนี้ผงนัวค่ะพี่น้องค่ะผงนัวเด้อ
ใส่หลายแซ่บหลายบ่คะนี่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายผมลนจ้า เอา น้ำปลาจ้า
คือปวดมันไว้เถอะ
เอา มาเข้มกับใส่หลายเด้อพี่น้อง
พอแล้ว
เอาละเอาละ
อ่ะ
ค่อยเติม
ค่อยเติมค่ะใส่ดีแท้ลงไปจ้าใส่ซ้ำนี่แหละ
ขม
ขมแปะตายเลย
ดีแท้ ดีแท้นี่ขมหวานขมแบบอื้อหือ
ขมแปะตายเลยค่ะขม ขึ้นสมอง เอาเบิ่ง
นะ
อืม เดี๋ยวซิมหน่อย
ทั่วพออยู่
ยังไม่ตัวพอ ใส่กัน ขอซิมนะเด้อจ้าจักตอนหนึ่ง
เอาห่อเลยเอาห่อเลย
เอาห่อเอาห่อเลยเอาเนื้อห่อตับได้บ่
ใช่
ตับเพิ่นก็ให้มาแบบ
อืมดูดีเนื้อไหม
เนื้อสวยมากเลย
เอาขอตอนนี้นะขอขอเบาๆ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแหะเดี๋ยวจะมา
เบาๆบ่น่ะ
โอ้ย
หั่นเองไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเอาเบิดนี่เด้เออ
บ่ ว่าจะเอาหมดตอน
บอบเอาเบิด
สะอ่อน
เนื้อแบบสวยมากเนาะ
โอ้ย
งามแห้ง
อ่าห่อ
อืม อ่อนค่ะ เนื้อห่อตับ ผักใส่น้ำ ถ้าซิมมันก็ต้องซิมแบบจังสี่ตัวเนาะมันจังสิ
ซูชิอีสานจ้ะ
โอ้ย
สุดยอด อืม อืม
เป็นไง
ลำลำ
อืม
อยากเลยอืม
ไป หั่นแล้วก็ไปจัดจานกินก่อน
อืม แซ่บมาก เรียบร้อยจ้าพี่น้อง
ดู
ซอยจุ <coughs> ชุด
เซตนี้เท่าไหร่ครับ
Happy Meal
ไม่เจอไม่รู้
ชุด Happy Meal ค่ะ
โอ
สามร้อยบาทค่ะ
้
เหนือกิโลหนึ่ง
ไปจัดจัดจัด
ไปค่ะ ไปจัดผักเลย สวัสดีจ้า วันนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้อง วันนี้จะตำกับน้องออนค่ะ จะพาสู่ผู้สู่คนมากินซอยจุค่ะพี่น้องค่ะ ตับก็ได้มาเนื้อก็ได้มาก่อนโคโลบอกไงได้ค่ะพี่น้อง เนื้อสันจ้ะพี่น้อง แดงจึ้งคืงใสติ่งดิ่ง มากับบักกระเทียมโทน เออบ่แม่น
บอกกระเทียมมันอยู่ใส่คือบ่ได้กินแล้วมากินเอามากินได้บ่
มากินยังไง บอกมาลาขี้นกเพิ่นบอกว่า
บอกมาลากิโนของโปรดเลยนะจ๊ะ
ของโปรดประสันเอ้าจัดจัดน้องหลาจัด
เอาจานเนาะ
อืม
นี่เราได้นี่
หิวแล้ววะ มื้อนี้เรามากินแบบว่า พวกเป็นซาซิมิค่ะบ่มีข้าวเด้อ
แม่นค่ะ
ถ้ามีข้าวเขาเอิ้นว่าซูชิ
ซาซิมิอีสาน
<laughs> เป็นไง
แซ่บโอ้ยเนาะ
เออ อืม อืม อืมบ่พริก
ไม่เล่าความชู
อืม หน้าหอมชู
อืม
กัดไข่บ่
มันก็หยาบค่ะ นี่ดีเลยกัดเบิ่งได้บ่เถอะ
ลืมถามไหมค่ะ
มันหยาบเลย
อืม อืม
แมงวันก็ได้หลายพี่น้องจ๋า
แมงวันแมงวันขนาดกลางคืนยังไหลอยู่ค่ะ อืม
อืมแซ่บขนาดค่ะ
อืม อืมกัดดูโดด
อืม
อืม ยัดไปอย่างสองมือเลย
คืออะไรเนาะเห็นไหม คืออันต้นกระเทียมเนาะว่าบ่
อืม แม่งคือ
อืม มันบ่ต้นหยัง
ตับมึงค่ะ
รู้จักบ่
รากหอมชู
บ่ต้นมันคือมันเป็นต้นหยัง
กะรากหอมชูกับเป็นต้นชู
บ่ฮู้ว่าคือรู้จักแต่มันแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
มันมันสิออกคือจั่งอันนั้นเนาะอันต้นกระเทียมเลยแบบเดียวกันเลย
อืม หยาบคือเพิ่นว่า
หยาบอีหลีจ้ะพี่น้องบ่ได้ตัว หรือเพราะว่าไปมันแก่บ่
อืม
มันมันแก่ หนูก็ว่ามันแก่นั่นล่ะค่ะ แก้วเราตุ้ยตุ้ย ตัวตัว
แก้วแบบ จะจับ ผ่าขี้ริ้วพันจะแบบ
โอ้ย เจ้าก็สิมาเอาอยู่ในปากข่อยนำเนาะ
อืม ไม่กินดน กลับมาจัดเลย บิ๊กน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำโอ้อยากกินได้ป่ะ
เราไม่อยากกินเลย
อืมบอกแตง เนาะ โอเค โอเคท่านี้ไหม
โอ้ยเนื้อ สวยมากจ้ะ อันบักใหญ่เลย
อืมมึงนี่เราจะเอาพันไงให้
เขาก็บ่ได้พันตับจะเฮ็ดตอนใหญ่บ่
อ่า
เฮ็ดตอนใหญ่ยำยำยำบ่ขาด
เอาเนื้อพันตับเข้าไปค่ะเนี่ย อืมค่อย เจ้าตำแบบตุ้ย อืม อืม เนี่ย อืม อืมกรอบด้วย ไม่ละมา
ตับ เดี๋ยวหาบางท่านกัน
มื้อนี้สิพากันกินแล้วก็สิพากันขายบักทุเรียน ทุเรียนจำนองรถ ธุรกิจครอบครัวค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ได้หาได้สิบก็เอาจ้าพี่น้องจ้า
อืม
เพราะเป็นค่าน้ำมัน
แต่ขายลอตเตอรี่ต่อ อืมพริกมา เป็นไงร่างแข็งหักเด้อ
อืม อืม
รากหอมชู่ไหม เกือบสู่ชีวิตครับ กลายแบบ อืม เอาสิ อืม บิ๊กบอกว่ากันโอ้ยคือทรมานเถอะเนาะคืออยากกินเถอะเนาะเนาะ
เราเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นว่า
อืม ถ้ากินตัวสิปอกไว้อะ มันแก
มันกันเนาะ
อืมกินแล้วบ่บอกอ่ะ
มันเป็นหยังมันถือร่มบ่
อืมก็ มันบางแล้วมันล่ะ มันเหลือเนื้อหน่อยแล้ว มันเหลือแต่ในนะ พี่ หนังภาพยนตร์หนังค้างคาว จะสีหัน
ระวังปากเด้อ
พี่น้องก็สิว่าโอ้ยอันจุเจ้านั่งใกล้กันบ่ตีปากกันมา
เกือบค่ะ
จักหน่อยก็สิได้ตีอยู่จักหน่อยนี่สิได้ซัดไปจักหน่อยยิ่งหนักก็สิตุ้ม
ห้ามเฮ็ดเล่นเด้
ไปขี้เดียวติ
อืม
เอาผักขี้ริ้วห่อตับเนี่ยเอา ยำแดกบ่เนาะคุณค่ะ อืม ยอด แนวแซ่บมากขึ้นอยู่กับผู้มักคือว่าจ้ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากกินนำ ผู้บ่กินก็
มันก็ว่าเป็นตาย้านเด้อ
เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ อืม พริกกระปัก อืม กระเทียมไหม ยอด อร่อยมาก
น้ำรักเดี๋ยวกันบ่
เนาะสดเนี่ยลูกเต้ามั้งอ่ะ
เอาจะข้ามบ่พี่น้อง
<laughs> เอาจะข้ามบอกผมนะ ตับหวานแห้งค่ะพี่น้อง
อืม
เอา พี่น้องอัน
ส่วนสู่ชีวิตอีดีไป
อันเพิ่นว่า กินไปได้จังไหน ตับ ตั้งแต่เพิ่นกินนี่ พี่น้องบางคนเนาะเพิ่นบ่เคยเพิ่นบ่เคยกินหรือว่าเคยกินอยู่แต่แบบอาจจะบ่ประทับใจในการกินครั้งนั้นนะคะพี่น้องคะ
ไม่ค่อยกิน
แต่ว่าตั้มกินทุกรอบเพราะว่าตั้มสั่งจองเนื้อได้ได้ว่าวันนี้เนื้อสดไหม เนื้อสวยไหมถ้าสวยข่อยเอาเด้อเอาให้ข่อยนำเด้อพ่อค้าเด้อว่าซั่นเขาก็จัดมาให้เลยค่ะมีซั่นตั้มถ้าตั้มบ่ได้จองนี่ตั้มสิบ่ได้เนื้อได้ตับดีนะคะเพราะซั่น ร้านที่ตั้มไปซื้อนี่แมงวันก็บ่มี สิมีแต่อยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละ อิหยัง
อุ้ยเสียงปะ
อืม
อืม
หยาบอ่ะ อืม
สวยๆ
นี่ตัวหน่อยเนี่ยของมาเพิ่มเจอร้านหยาบ
หยาบบ้างหยาบเหมือนกินมันมาหยาบเลย
อืม แม่นเด็ดกัดเป็นแตงที่บอกมาลักเลย อืมตับ เอ้ยอยู่บ่
อืม
มาละ
อืมนั่นเหรออืม
อืมอืมกัด อืม
เที่ยวแบบสู่ชีวิตเลย
อืม
แซ่บ
ยอด
เป็นไงแซ่บยังนั่น
อยากหอมคือเลือขานขาวๆเนี่ย เขาก็จูค่ะขนาด
พอก็ดีเนาะ
อืม คือต้นกระเทียม
เหมือนกัน
อืมเงาเตา อ๋อสุดยอด อืม ตะกี้เนาะ พอ พอบอกว่าลูกใคร บ่มีเลือดมันคือสิกินลาบงัวนะคะพี่น้อง
แม่น
แต่ก่อนนี่จุนี่กินบ่เป็นเนาะ
บ่เคยกิน
จุบ่เคยกิน แต่ก่อนก็เบิ่งแต่ไอ้บ่าวเฒ่า
แม่นแม่นค่ะมักมักบ่แล้วกิน
เบิ่งบ่าวเฒ่าแบบ เบิ่งมื้อนั้นเบิ่งต้องเบิ่งซุมื้อเบิ่งปุ๊บ
อยากก็แบบ
อยาก อยากก็สั่งมากินเลย ล่าสุดแต่ก่อนที่จำได้กินซอยจุประมาณติดต่อกันประมาณสี่วัน ทั้งจุทั้งลาบ จนพอขายจนผู้แบบผู้พุ่นแก็บเนาะมาส่ง แง่มหนาผู้ชายแบบผู้บอกงานแล้วก็กินจุอ่ะนั่นเนาะ แบบ ตอนนั้น
หืม
ยัง
น้ำมันหัวเขียว
เดี๋ยวลิ้นตะวัดนะอืมว่าอืม
เดี๋ยวตบกกหูเด้
เดี๋ยวโต้หัว
กกกหูแมงวัน โอ้ยคือเริ่มอิ่มแล้วนะพี่น้องจ๋า
ปืนอะไรเจ๊แหนบแหนบว่าเนาะ
แหนบอ่อนแล้วค่ะ กินอิ่มไปเลยค่ะเดี๋ยวก็อันเดี๋ยวก็ยังน้อยอันพี่จำมีเพิ่นสิปาดบักทุเรียนเดี๋ยวสิสิบ่กินน้ำมู เดี๋ยวแห้งมันสิกินผู้เดียว
เนาะ อิ่มแล้วปะ บิ๊กก็สิกินได้อยู่แต่ต้องกินแบบสุกค่ะ ต้องกินแบบสุกแล้วก็เฮ็ดทุกอย่างให้เพิ่นสุกเนาะเพราะเพิ่น เพิ่นเฮ็ดจมูกแต่ว่าเพิ่นก็บ่กินดอกเพราะว่าเพิ่นก็ดูแลเจ้าของนะคะเพิ่นบ่ได้เป็นคนคือตั้ม
เฮ็ดจมูกมา
ตั้มนี่กินทุกอย่าง คือบ่ได้คาร่ำหยังนะคะ แต่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดศัลยกรรมครั้งแรกเนาะ แต่ก็ตั้มก็ดูแลเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่นรอซะก่อนค่ะ ให้เพิ่นแบบแผลลงโตโอเคเดี๋ยวตั้มสิเอาความ จักรอรอในระดับสายตาเฮาล่ะค่ะอาจจะบ่ได้รอในระดับสายตาของแต่ละคนอาจจะสวย
สวย <laughs> สวยค่ะ <laughs> แล้วสวย
ค่ะ เราสวยแม่นบ่
เนียน
ค่ะพี่น้องคะ เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้าตั้มกะกะขอโทษขออภัยในการกินมูมม่ามการกินบ่สุภาพหรือว่าเว้าสดรวดนะคะพี่น้องคะกะกราบขอโทษขออภัยในณที่นี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องตั้มก็น้องอ่อนขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า